สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคน ยายเฟื่องพากินมาแล้วจ้า วันนี้ยายพามาดู แม่น้ำหลังบ้านจ้ะ น้ำแม่น้ำเรายังไม่ขึ้นนะทุกคนอุ้ยนุ่นปลาขึ้น ปลาอะไรขึ้นวะนะ เดี๋ยวยายพาไปทำน้ำยากินจ้ะ ยายจะทำน้ำยาแบบง่ายๆจ้ะทุกคนจ๋า <coughs> นี่จ้ะยายต้มน้ำเดือดแล้วนะ ยายใส่ตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็กระชาย ต้มเดือดแล้วเรายายก็จะใส่ปลาทับทิมลงไปจ้า ก็ยายใส่น้ำปลาร้าแล้วนะทุกคน เดี๋ยวให้ปลาสุกแล้วยายก็จะมาแกะ แกะตำแล้วก็ทำน้ำยากินจ้ะ อ่า อันนี้ยายแกะปลาแล้วนะทุกคน แล้วยายจะใส่พริกแกงส้มลงไปจ้ะ พริกแกงส้มยายซื้อนะทุกคน ทำแบบง่ายๆจ้ะ ไม่พิธีรีตอง เดี๋ยวยายจะตำนะทุกคน ไม่ต้องพิธีรีตองมากนะคะ คนขา อันนี้ยายตำ ขอโทษนะคะที่กล้องกระเทือนจ้ะ พอยายตำเข้ากันแล้วยายก็จะใส่ไปในน้ำที่เราต้มไว้จ้ะ โอ้โห เบื่อจังเลยมดเนี่ย มดเยอะแยะหมด ตอมหน้าตอมตากับข้าวไว้ไม่ได้เลยอะอ่า แล้วยายก็จะใส่ปลาที่เราโขกลงไปกับพริกแกงส้มนะคะ ทุกคนจ๋า จ้า เดี๋ยวพอรอเดือดเราก็ปรุง ใส่น้ำปลาชูรสจ้ะ นี่จ้าเดือดแล้วนะจ๊ะทุกคนจ๋า พร้อมกินแล้วจ้า เดี๋ยวเราไปกินกันเลย โอ้ยร้อน โอ้ย ร้อนมากร้อนไม้ ร้อนที่สุด สวัสดีจ้าทุกคนจ้า มา ขนมจีนน้ำยายายเสร็จแล้วมากินด้วยกันจ้า ยายหิวแล้วบ่ายสองจะครึ่งแล้ว มาจ้ามากินด้วยกัน น้ำยาป่า น้ำลายไหลแล้วจ้า มาเด้อมาเด้อ พี่เฟื่องพากินมาแล้วจ้า อืม แซ่บอยู่ อืมแค่น มาเด้อมาเด้อ มากินกับยายจ้า แครอท กิน ทำง่ายๆทุกคน อย่างที่ยายทำให้ดูอะจ้ะ พริกแกงส้ม มองไม่เห็น ขนมจีนเหนียวนุ่ม บวบงู ขอโทษขออภัยจ้า เป็นคนที่สำลักบ่อย สองโมงครึ่ง กินง่ายๆอยู่ง่ายๆนะทุกคน บางทียายก็ นึก จะกินก็กินง่ายๆจ้ะ บางที ซื้อขนมจีนมาครึ่งโล ต้มน้ำปลาร้า ชูรสน้ำปลา แค่นั้นเนี่ยจบ พริกป่น กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ยายด้วยนะคะทุกคนค่ะ กดติดตามด้วยจ้านี่กดไลค์อย่างนี้จ้ะทุกคน ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามยาย ตอนนี้ยอดติดตามยายยัง ไม่ดีเท่าที่ควรจ้ะ ช่วยกรุณากดไลค์ ให้ยายด้วยจ้ะ ขอโทษขออภัยด้วยนะจ๊ะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายด้วยจ้า ขอบพระคุณจ้าสวัสดีจ้า ฮีฮี